สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Doors Floor two กันนะผมเย้ วู้ฮู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็นะผมทุกคนตัวเกมนี้น่าจะเป็นตัวเกมใหม่มั้งพี่ไม่เคยเข้ามาเลยครับผมเห็นมันอัปเดตนะไอเราก็นึกว่าเป็นเกมที่แบบเฮ้ยเราเคยมาเล่นเป็น map ที่เราเคยมาเล่นนะผมไม่น่าจะใช่ครับผมน่าจะเป็น map ใหม่โอเคครับผมทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วไปกันครับผม มันจะมีข้างหลังด้วย for to hard mode ก็มาว่ะ อ๋อสามารถตัดได้ด้วยนะไป hard mode นะโอ้โห เฮ้ยมี secret ด้วย
Oh no!
เอาว่ะเอาเรื่องว่ะอันนี้มินิเกมครับผมเฮ้ยมีอะไรหลายอย่างอยู่นะ วี ไอ พี Room ก็มาครับผม โอเคอันนี้จะเป็นพวก donate นะผมสามารถสนับสนุนผู้สร้างเกมได้นะผมอันนี้ดอทู April Fool เฮ้ยทำไมมันมีหลายอย่างจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องลองเล่นธรรมดาก่อนใช่ไหมเออเดี๋ยวโอ้โหอันนี้มีหลายโหมดครับผมมาเดี๋ยวจัดไปทีละโหมดแล้วกันนะฮะเดี๋ยวธรรมดาก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยไปแบบไล่ทีละอย่างเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น April Fool Day หรือว่าจะเป็นแบบดอ hard mode เนาะ อะไรอะ อะไรคือโอ้ คือลิฟต์ล่วงมาใช่ไหม โอ้ ลิฟต์ล่วงตกลงมาครับผมทุกคน The Rock Bottom โอเคครับผมมา เดี๋ยวเราไปจัดครับผมเอาทีละโหมดแล้วกันนะผมเอาของโหมดธรรมดาก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยไปแบบว่าโหมด April Fool Day โหมด Hard Mode อะไรอย่างนี้ครับผม โอเคหนึ่งศูนย์หนึ่ง ขอไปดู ดูหน้าตาก่อนเป็นยังไง อ๋อซกตู้แบบนี้ครับผมทุกคน มีสลักด้วย <laughs> เสียงเปิดสลักหลอนมาก ถามจริงหนึ่งศูนย์สอง อะไรกระพริบวะ เฮ้ยเจ้ารัดมา เฮ้ย เฮ้ยเหมือนอยู่นะ เฮ้ยเจ้ารัดเหมือนอยู่อะไรอะ โอ้โหมีไม้กางเขนด้วยครับผมโอ้โห อะไรวะเนี่ย มีไฟฉายด้วย ไฟฉายไม่มีวันหมดเหรอ infinity จัดๆครับผม อ๋อมีถ่านด้วย มันมันยังเหมือนเปิดยังไม่เสถียรนะผมทุกคน มันเหมือนยังไม่เสถียรนะเวลาเปิดเกียร์ อะไรวะ เดี๋ยวกินยาก่อนดิ อ๋อกินยาแล้วจะได้ความรักครับผม เอาไปทำอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียง flicker เฮ้ยทำไมมุมกล้องมันไม่ได้เว้ยดูดิไฟฉายมันไม่ยอมขึ้นข้างบนครับผม ยังถือว่าไม่เสถียรนะผมมีตู้ตู้ขวางด้วย ยังงงๆอยู่ยังงงๆอยู่โอเคถือว่ามุดได้ครับผม อ้าวแล้วออกไงอ่ะ อย่าบอกนะโอ้ ไอเราก็นึกว่ามุดเราไม่ออกเลยครับผม อ๋อมีนั่งย่อด้วยหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ โอ้สลัก เออ มีสลักทุกห้องเลยไงวะ ใจเย็นครับผมทุกคน รู้สึกว่าข้างในจะมีไม้กางเขนมีแสงด้วย หนึ่งศูนย์ห้า มาแบบงงๆอื่นๆหนึ่งศูนย์หกมีกุญแจอีกโอ้โห แล้วตูจะไปหากุญแจจากไหนล่ะเพื่อน เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ยยังงงๆครับผมคือมันมีมันมีสลักแทบทุกห้องเลยเอาจริงๆนะ แล้วกุญแจเราจะไปหาจากไหนวะ โอ้เราเปิดตรงนี้อ๋อ อ๋อเราเปิด โอ้โหเอ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะ ไม้กางเขนสีขาว อ๋อต้องใช้ไม้กางเขนไปใส่ครับผม
Oh no!
โอ้โหทุกคนแล้วคือตูต้องเสียไม้กางเขนฟรีเหรอวะเนี่ยถามจริง เอาไปจ่ายมาสองกระบอกเลยไม่รู้ว่ามาทำอะไร นี่ตูต้องเสียโอ้โห ไม้กางเขนฟรีเพื่ออะไรวะเพื่ออะไรก็เงินหรือยังไง เดี๋ยวนะ คือมันมองมุมอื่นไม่ได้เลยอะ เอาดูครับผมทุกคน มันเดินเข้าไปไม่ได้นะ ไม่มีอะไรเลยครับผมเดี๋ยวพี่พยายาม หาวิธีก่อนโอเคครับผมทุกคนสรุปไม่มีอะไรเลยครับผม เอาไม้กางเขนมาเสียบประตูเฉยๆ <laughs> ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรก่อนห้องที่หนึ่งศูนย์หกครับผม คือ คำจำกัดความคือไฟฉายมันโยกขึ้นบนลงล่างไม่ได้ด้วย มันต้องยืนตรงอย่างเดียวครับผม อันนี้เรามาเล่นให้ดูฮะว่ามันมีอะไรเนาะก็ตัวเกมก็ยังไม่เสถียรดียังไม่เสร็จดีนะผมก็อันนี้พี่มาเล่นให้ดูอย่างที่บอกครับผม ก็ดูกันไปเพลินๆครับผมเดี๋ยวเขาทำเสร็จอีกทีเฮ้ย โอ้โหไม้ก็เขียนตัวเมื่อกี้ที่เสียไป โอ้โหหรือว่ามันจะมาเปิดอันนี้ให้ อ้าวเสียหนึ่งได้ถึงสามอะไรงี้หรือเปล่าเอาละครับผม จับเลยได้ไหม ตัวอะไรมา Ambush ambush ว่ะทุกคน ambush ว่ะ จับมันเลย What โถ่เอ้ยไม้กางเขนไม่ทำงานเหรอเพื่อน โอ้โหวิ่งไงควัก วิ่งไงควักโอ้โห ambush สมจริงอยู่ครับผมแต่ไม่ใช่เรื่อง โอ้โหออกเกมเลยเหรอให้มันสุดดิมันมีอะไรอยู่ภายใน เดี๋ยวจะเจอ ambush แล้วครับผมทุกคนจริงๆพี่ไม่ต้องเอาไม้กางเขนมาก็ได้นะถูกปะ จริงๆโคตรจะไม่จำเป็นอะไม้กางเขนอะดูดิ มันมีให้เรียงรายเยอะเกินไปครับผมแต่เผื่ออนาคตได้เจอแบบไอ้ห้องแสงแบบนั้นใช่ไหม เอาไปเผื่อก็ได้ครับผม วิ่งขึ้นกระบนนะ มา ฟึบอยู่นานๆไปเลย อยู่นานๆไปเลย รอมันวิ่งไป รอมาเลยว้า <laughs> ตู้ไม่มีเจ้าหายครับผมไม่ต้องกลัวฮะ สบายมากปล่อยมันวิ่งเล่นไปฮะอยากจะวิ่งสักสิบรอบก็วิ่งไปครับผม <laughs> เดี๋ยวไปดูว่า flicker มันจะเสถียรไหมเนาะ เอาละครับผมวิ่งกันให้กว้างครับผม อันนี้บทธรรมดานะ อันนี้คือโหมดธรรมดานะย้ำทุกคนกันเลย แล้วอันนี้ท่ออะไรนี่ คืออะไร เราต้องเข้าประตูเมื่อกี้เปล่าวะ ทำไมเรามาทางที่มันยึกยักยึกยักเดี๋ยวลองเข้าประตูนี้ดิ มันเป็นไงวะ เข้าไม่ได้โอ้โหมันก็ถูกแล้วไงปามี่มันเข้าไม่ได้ไง ถ้าเราวิ่งมาในนี้ไม่รู้ตอนแรกแอมบูธมันจะจับได้ไหมเพราะว่าตัวเกมยังอาจจะบักๆอยู่เนาะ อะไรวะเนี่ย คืออะไรเมื่อกี้มี achievement เด้งด้วยไม่ได้ดู หนึ่งศูนย์เจ็ด เสียงอะไรอะ หลอนนะเนี่ย หนึ่งศูนย์แปด เอ้า อะไรวะโอ้โหมาจากไหนวะเพื่อนมาจากไหน โอ้โห โอ้โห ขึ้นเลยร้อนแบบขึ้นเลยมาจากไหนไปครับผม แล้วเดี๋ยวจะมีผีเงียบๆมาตัวหนึ่งใช่ไหมผี <laughs> เรียกมันในผีเงียบๆครับผม ก็มันคือมันไม่ส่งเสียงเลยอะ แต่มันมันรู้อยู่ว่ามันมีอะไรแบบพึบๆนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวมันมาละ ดูดิ ดูมันวิ่งผ่าน เจ้าผีเงียบๆนั่นไง เห็นมันไหม เงียบจัดครับผม มีวิ่งไปวิ่งกลับด้วยนะ อันน่า อันน่า กลับไหม ไม่ใช่ตัวออกไปแล้วมาล่ะ โอ้โหทุกอย่างต้องกดอ่ะทุกคน อันนี้เหมือนห้องลับว่ะ เหมือนโซนวิจัยครับผม พี่มีมีแววเหมือนพี่จะตุยอีกอะ เดี๋ยวกินยาความรักก่อนครับผม ไม่รู้มันช่วยอะไรนะ อะไรวะ ดูดิ มันมืดๆนะผม วังเวงอ่ะแล้วคือไฟฉายมันมันได้เลนเดียวระยะเดียวเว้ย เฮ้ย ตัวอะไรอีกอะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้โหถ้าไม่ส่งเสียงแบบไปผีเงียบๆคือเราตุยแล้วนะ อะไร What นี่มันจะมีผี มันจะมีผีทุกห้องเลยไงวะเนี่ย อะไร อะไรคือศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไร ตูก็ไม่รู้อะไร โอ้โหจะเจอห้องยศซีอีกแล้วครับผม run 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 โอเค โอเค run ก็ run วะมาดิ วิ่งยังไง ให้วิ่งยังไง หนึ่งหนึ่งสาม ถ้าผีมาตรงนี้จบเลยนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย <laughs> งง ขอบอกว่างงจัดๆ อย่าบอกให้วิ่งหนีเจ้าซีกแบบนี้นะ น้ำตาไหลเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ซีกเอ็งมาแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยว โอ โห นี่ตัววิ่งอยู่เหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห นี่ตัววิ่งอยู่เหรอ โอ้โห ไม่เหมือนวิ่งเลย เพื่อน โอ้โหหนึ่งหนึ่งเจ็ดโอ้โห โอ้โห ดูได้เดียวโอ้โห อะไรวะ โดนอะไรวะ สติ๊กกี้ โอ้โห ตัวอะไรวะเพื่อน โดนมือมันเหรอ โอ้โห โคตรงงเลยครับผมทุกคน อันนี้ถือว่าพี่ขออีกทีละกันครับผม รอบท้ายแล้ว คือถ้าพี่ตุยรอบนี้คือพี่พอแล้วนะ พี่บอกเลย จริงๆ คือมัน มันโคตรแบบงงอ่ะ ไม่รู้วิ่งยังไงครับผม คือทุกอย่างมันช้าไปหมดเลย มันทำอะไรมันช้าไปหมดเลยว่ามันสะดุด มันก็แก๊กงองแงงไปหมดเลยครับผม หนึ่งศูนย์สอง แล้วคือพี่ตายแบบงงๆเลยเมื่อกี้อะ ยังแบบ เอ้ย ตูตายแล้วเหรอวะ <laughs> ยังคิดแบบนี้อยู่เลยครับผม คืออะไรวะ งงจัดครับผม อ่ะ มา จะวิ่งดีๆแล้วผมรอบนี้ หนึ่งศูนย์สาม เรารู้ทางละ ไม่น่าจะมีปัญหามั้ง มั้ง <laughs> ไอ้คำว่าไม่น่าจะมีปัญหามั้งนี่มีตลอดเลยนะ เนี่ยตรงนี้จริงๆไม่ต้องเอาไม้กางเขนไว้จับมันก็ได้นะ ไม่รู้ว่าพี่ก็ทำเพื่ออะไรเหมือนกันครับผม เพื่อมันจะมีแบบเหมือนเราไปช่วยมันใช่ไหม เออ มันเป็นผีที่ให้เราช่วยครับผม <laughs> ไปคิดมาจากไหนวะเนี่ยเป็นผีที่ให้เราช่วย นั่นเลยครับผม เผื่อมันไปเป็นตัวเปิดตรงไหนไงใช่ไหม เดี๋ยวเผื่อไม่เปิดมันปุ๊บ อ้าว มีปัญหาอีกครับผม เอาผีมันจะมาทุกรูปแบบก็เอา แล้วมันมีผีทุกห้องด้วยนะ ถ้าพี่ไม่ผ่านเจ้าซิกรอบนี้ก็คือพอครับผม ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะ อะไรวะนี่ขนาดเล่นอันธรรมดานะ มันจะมีโหมด hard อีกนะผม โหมด April Fool Day April Fool Day แล้วก็มีอะไรอีกนะ ไอ้ตรงกลางเลยจำไม่ได้ครับผม <laughs> เพื่อนมา เอ้า เต็มที่ของเองเลย ไหนวะ ฟึบ วิ่งผ่านมา แล้วก็วิ่งผ่านไป ไปเลย แล้วก็ไปไกลๆ แล้วไม่กระเกตนี่ไม่รู้เขามีมาให้ทำอะไรเยอะแยะครับผม แต่จะจับผีไม่ได้ เอา เอาเขาไม่อยู่เลยจริงๆนะเกมนี้ <laughs> วู้ ปวดสมองว่ะ ดูมันวิ่ง ดูมันวิ่ง เออ พอได้แล้วล่ะเพื่อน แล้วดูทุกอย่างคือต้องกดแล้วกดช้าด้วยนะไม่ใช่กดแบบแป๊บเดียวนะเอาแล้วไม่ออกด้วยนะ ออกทีเพื่อนเฮ้ยเราเอ้ยเราเอาไปใช้ยาตอนเจ้าซีก็ได้นี่หว่าใช่ไหมแต่นั่นแหละครับผมมันบอกว่าพี่ตายเพราะ sticky <laughs> มันไม่เกี่ยวอะไรคือไม่รู้ว่าพี่ไปโดนอะไรนะมือมันหรือยังไง มือเจ้าซีกเหรอ ต้องลองดูครับผม หนึ่งศูนย์เจ็ด โอเคเจ้าแถบมาครับผม เดี๋ยวเจ้าแถบจะผ่านมาแล้วผ่านไปเงียบ ไม่มีเสียง นี่ไงไอผีเงียบมาอีกแล้วครับผม <laughs> ตูไม่ไหวแล้วนะ ตูไม่ไหวแล้วนะเพื่อน จะมาก็มาจะไปก็ไป แล้วถ้ามันไปอยู่ด่านอื่นนะไอผีเงียบแบบนี้โอ้โหจบเลยครับผม ไปยังอ่ะ จบเลยนะผมใช่ไหม ตรงนี้เหมือนมียา ไอยาเนี่ยมันใช้อะไรได้วะอยากจะรู้หนึ่งหนึ่งศูนย์ เฮ้อ มาว่าแล้วเหมือนมันจะมีผีมาห้องนี้ครับผมจำได้ นี่ไง มันมันมาหาเราหน้าตู้เลยเว้ย ต้องระวังผีไอ้พวกนี้ให้ดีครับผมเรา คือเราไม่สามารถใช้ไม้กางเขนกับมันได้งงเหมือนกันไหม <laughs> คือแบบทุกอย่างคือสวยงามอะ แต่ไม่คิดว่าจะแบบโอ้โหยังไม่เสถียรเท่าไหร่ครับผม โดยรวมแล้วถือว่าทำมาดีไหมทำมาดีนะผม เอาละฮะเอาละฮะหนึ่งหนึ่งสาม จะถึงห้องยอดซีอีกแล้ว ทางไหนวะ ฟึบ <laughs> เนี่ยต้องตัดหมดทุกอย่างครับผม อันนี้ก็ต้องตัดนะคือมันเดินไปไม่ได้ครับผม เหลือจะเชื่อ มา ตึงๆ ฟึบฟึบโอเคโอเคเปิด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  ฉันจะไปเก็บกุญแจเก็บโอเคด่วนจี มันยังไม่ให้วิ่งครับผมมันยังไม่ให้วิ่งมันให้ดูก่อน โอ้โหมีงี้ด้วยกินยาเออนั่นแหละ speed มาแล้วครับผมโอ้ โอ้โห speed ก็ speed เร็วเกิน เอาละครับผมวู้ อะไรวะ ต้องมีระวังด้วยนะอย่าวิ่งไปเลยครับผมเดี๋ยวจะโดนไม้ทับเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วดูแล้วดูทั้งมือทั้งไฟโอ้โหอะไรวะโอ้โหโบกไม้โบกมือกันสะบัดสะบัดช่อ <laughs> ตูโดนอะไรบ้าง อะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วเว้ย เดี๋ยวโดนไม้อีกไม้ทับหัวอีก เออไม่ทับเว้ยไม่ทับเว้ยรอบนี้ไม่ทับเว้ย หนึ่งสองสี่ อะไรวะเนี่ยโอ้โหลูกตาไปทางไหนทางนี้ทางนี้โอ้โหโอ้โห งง หนึ่งสองห้าเสียงมันวิ่ง เสียงมันวิ่งไกลมาก อะไรวะเนี่ย อะไรวะ แล้วพี่จะไปเอายังไงอะโอ้โห โอ้โหกิมตัดอันตั้งใหญ่ปามี่ไม่เห็นจริงๆเหรอไม่เห็นครับผมตอนแรก ดูอะไรก็งงไปหมด พี่ว่าโดนว่ะ สลักแดงๆแจ๋แบบนี้จะไม่มีอะไรเลยเหรอทุกคนคิดดูดิ ไม่มีว่ะ <laughs> มันแค่เป็นสลักเปิดประตู หนึ่งสองเจ็ด มีตู้ ให้แอบ ตัวว่าแล้วไง มีตู้ให้แอบตัวว่าแล้วไง ตัวอะไรอีกวะ อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ผีอะไร หนึ่งสองเก้า เอา <laughs> พูดก็ไม่ออก พูดก็ไม่ออกมืดก็มืดไอ้ไฟฉายก็ใช้งานไม่ได้ ดี จริงๆ อะไรวะน่ะ เฮ้ย ไม้กางเขน ทำไมเหรอ ไม้กางเขนใช้งานได้หรือยังถามก่อน ถามก่อนไอ้เจ้าตัวเนี้ยฉันใช้งานได้หรือยัง <laughs> ฉันเห็นหลายอันแล้วนะ หนึ่งสามสอง เข้าตู้ก่อน ทุกคนว่ามันจะมีตัวอะไรไหม นี่เรากังวลพี่กังวลจนเหงื่อตกเลยเหรอวะเนี่ย เป็นทั้งไฟฉายเป็นทั้งไม้กางเขนครับผมอาจจะพูดน้อยหน่อยฮะ คือไม่รู้จะเจอตัวอะไรบ้างครับผมกังวลอยู่ เอ้าใช้โอ้โหใช้กับอายเลยเหรอวะ ไม้กางเขนที่ใช้ได้จริงครับผมกับอันอันที่เราเก็บมามันใช้ไม่ได้โอ้โห เสียดายเลยเจ้าอายเจ้าอายมันไม่ได้ตัวน่าจับอะไรเลยนะเว้ย หนึ่งสามเจ็ด มาวะ ใครเจ้ารัดเหรอ เอาไปจับ figure ยังดีกว่าเลยครับผม โอ้โห นี่เราก็วิ่งมาไกลเหมือนกันเลยเนี่ย เจ้ารัดว่ะ คือเสียงมันไปแล้วนะ มันทำเหมือนจะวิ่งกลับมาทุกคน แล้วไฟฉายตูเป็นอะไรต้องไปส่องขาเนี่ย เก็บกระ เก็บกระบอกใหม่ได้ไหม เฮ้ย มีอะไรสีแดงๆด้วย เดี๋ยวนะ โอ้ รู้สึกกดดันว่ะ โอ้นี่มันเจ้าดูบนี่ว่ะโอ้โหเอ้ย มีเจ้าดูบเอ้ยเนี่ยใช้ดีกว่าไฟฉายอีกไฟแช็กอะ เออใช้ไฟใช้ไฟแช็กดีกว่า หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่ง มาไหม มีใครมาไหม อุ้ยโอ้โห อยู่ตั้งนานไม่มา คือเราต้องเข้าตู้ทุกห้องเลยหรือไงวะ มันมีผีทุกห้องอ่ะ โอ้โหเกินไปว่ะเพื่อนมีผีทุกห้องเลยนี่โหมดธรรมดาจริงปะเนี่ยหนึ่งสี่สอง นี่ให้โหมดธรรมดาตูมาจริงปะเนี่ย อะไรวะ มีสลักทุกห้องมีผีทุกห้อง หนึ่งสี่สาม จะเจอ figure ไหมวันเนี้ยหนึ่งสี่สี่ จะเจอไหมล่ะ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้า ทำไมมันถี่ยังเลย มีเหรียญทองเยอะเลยครับผมทุกคนแสดงว่าจะมีเจ้าเจฟคิดว่า ขอไม้กางเขนแบบใช้งานได้ได้ไหมเพื่อน ใช้ไม่ได้สักอันแล้วให้ตูมาทำไมวะเนี่ย หนึ่งห้าศูนย์โอ้โหในที่สุด เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะ อยู่ดีๆวะมาหาตูเลย คืออะไรวะ โอ้โห หัวร้อน <laughs> หัวร้อน เดี๋ยว คืออะไรก่อนเพื่อน มันว้ามาเลยครับผมทุกคนเห็นไหมคือพี่ยังไม่ได้เดินเลยเว้ยแล้วมันว้ามาจ่อมาติดมาจ่อเลย ดูดิ โอ้โหให้เขาไปแก้บั๊กใหม่ก่อนละกันครับผมถึงจะมาเล่นใหม่ทุกคน โอ้โหเจอแบบนี้หัวร้อนเลยแล้วดูมันเดินดิเดินอย่าว่าไม่มี passion ครับผมมันว้ามาหาเราเลยอ่ะโอ้แล้วดูมันเดิน <laughs> เดินเหมือนเต้นแรปแต่โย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 ก็ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เหนื่อย